Hello, Thailand!
ว้าว มันช่างจ้าซะเหลือเกิน ฮัลโหลไทยแลนด์ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ สวัสดีครับชาวปทุมและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูงานไหลสงกรานต์นะครับ ที่สามโคกนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป
คู่รักระหว่างงานสงกรานต์
ก่อนจะมา เออ
มาครับเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้เขาเริ่มเล่นตั้งแต่หน้าแมคโครนะครับ ตั้งแต่สะพานเลยนะครับ เล่นไปเลยนะครับ ไปเลยนะครับ เสียงท่อเวฟปลายแป๊บนายนี่มันช่างแสบหูจริงๆซะไอ้น้อง ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับ ที่ไปเที่ยววันนี้นะครับมีคนมาดูนะครับ ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจผมด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับ
คุณพี่ซ้ายมือนะครับ
ครับ
น่ารักนะครับอวยพรให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ กว่าจะจบคลิปนะครับ กล้องผมก็มีการเปิดต้องขออภัยด้วยนะครับ คนดูทุกคนนะครับ กว่าจะจบนะครับ ก็จะมีคนที่มาชอบมาป้ายกล้อง บางคนก็ป้ายที่หน้านะครับ ก็พาไปโดนกล้องกันบ้างครับ เข้าใจครับไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าขาดไอเทมนะครับ คนดู ปืนฉีดน้ำก็ไม่ได้มา แป้งก็แป้งกระป๋องไม่ทันใจนะครับ เดี๋ยวผมจะหาซื้อแป้งครับ
มีว่าไม่รู้ ครับ ครับ
น้องชายจะเข้ากล้องนะครับ พี่โทษทีนะน้อง กล้องพี่นะครับ มันเปิดนะครับ ต้องโทษทีนะครับ มันอาจจะไม่เห็นชัดเท่าไหร่นะครับ ที่โดนป่าแป้งอยู่ฝ่ายเดียวนะครับ ไม่ไหวแล้วครับ ผมขอเอาไอเทมก่อนนะครับ หลังจากนี้ไปนะครับ มันแน่นะครับ นุ่มๆทั้งนั้นเลยครับ ขออนุญาตบุคคลที่อยู่ในคลิปด้วยนะครับ ที่ผมป่าแป้งไปนะครับ คลิปนี้นะครับ สุดหล่อที่เธอเหลียวคงไม่ใช่พี่แน่นอนนะครับ น้อง พี่ขอปะสักหน่อยนะครับ คนท้ายรถ
ขอเปล่านะครับ ครับ
น้องช่างเด่นมาแต่ไกลเลยครับ เต้นอยู่บนรถนะครับ อ่ะ ลุยเลยไอ้เสือ จอดปั๊บ น้องครับ แค่ยิ้มให้เธอก็แอนหน้ามาให้มองนะครับ เพลงที่เขาเปิดในลำโพงเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันจะติดลิขสิทธิ์ของ YouTube หรือเปล่านะครับ บางทีติดก็ต้องอาจจะต้องลบแก้คลิปใหม่นะครับคนดู
ไปแล้วครับ วันนี้ปีใหม่ไทยครับ
เราอยู่ข้างหลังก็ตามพวกไม่ทันนะครับ พวกเขาไปค่อนข้างไวนะ เรามัวแต่แวะม่านแวะนี่นะครับ แวะแปะแก้มเขา เดี๋ยวโดนบ่นแน่ๆดูทรงแล้วเนี่ย อะไร
อะไรนะ เอาแล้วจะถ่ายพวกแกไงอ่ะครับหน้า
โอ้พี่ก็หยุดมาตั้งสิบเก้าปีพี่เล่นแต่อายุสิบสามสิบสี่นู่นนะหยุดมานานมากแล้วเนี่ย
ขอป้าหน่อยนะครับ ป้าหน่อยนะครับอุ้ย เอานะครับ แอป ปะแป้งหน่อยนะครับ อนุญาตครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นึกว่าสิบล้อหลงทางครับ ที่ไหนได้สิบล้อมาเล่นน้ำสงกรานต์โอ้โหพี่สุดยอดอะ เอาสิบล้อมาเล่นน่ะ น้ำมันโคตรแพงเลยนะสิบล้อน่ะ โอ้โห สุดจริง ระดับเสีย หัวจ่ายปะเนี่ย แจ๋วแจ๋วพี่แจ๋ว เท่เลย
ก่อนนะครับ แวะทุกซอย หนาวเหรอครับ ครับ ครับ วันนี้ปีใหม่ไทยครับปีใหม่ไทยไทยครับปีใหม่ไทยครับ ไปครับไปว่าง ไปจริงเปล่า
เอาวะ ขึ้นเราจริงๆด้วยวะ ผมมาคนเดียวนะครับ อืม ได้คนซ้อนท้ายนะครับ เขาซ้อนเล่นๆนะครับ เดี๋ยวเขาก็ลงนะ ผมคิดว่านะครับ จะไปได้ไกลแค่ไหน
ลงแล้วใช่ไหม
อ่ะลงแล้ว
โอเคครับวันนี้ปีใหม่ไทยครับ ครับ วันนี้ปีใหม่ไทยนะครับ ครับ ครับ
ผมตกใจมากเลยครับ เสียงอย่างหล่อนะครับ แต่คนสวยมากนะครับ สาวสองนะครับ สุดยอดครับ สาวสองสมัยนี้สวยครับ สวย
วันนี้ปีใหม่ไทยครับสวัสดีครับครับผมครับ เช่นกันครับเช่นกัน
การเล่นสงกรานต์ที่ปทุมนะครับผมมองอยู่แววตาแล้วก็การยิ้มนะครับทุกคนนะครับแววตาเป็นสายตาเดียวกันนะครับน่ารักมากนะครับคือไม่มีเรื่องนะครับคือทุกคนมาด้วยไมตรีจริงๆ
เปล่านะครับ หนาวกันไหม
ไม่หนาวเลย
โอ้ตอนจะตายแล้ว
หนาวใจมากกว่า
แม่ add เฟซได้ไหม add เฟซได้ไหม
น้องเขาหยอดผมนะครับถ้าน้องมาเจอคลิปนี้นะครับมาคอมเมนต์เล่นๆกับพี่ได้นะครับ สาวเสื้อดำตรงขวามือนะครับเขาจ้องจะเล่นงานผมอยู่นะครับตักน้ำมาแล้ว โดนแน่ จุดนี้นะครับรถมันก็เริ่มติดแล้วครับแม้แต่มอเตอร์ไซค์ก็ไปไม่ได้นะครับคนดู ก็ จอดตรงผู้ชายนะครับผู้ชายเขาไม่ค่อยปะแป้งครับ ทีแรกผมก็คิดว่าพี่เขาไม่ปะนะปะผมเฉยโอเคครับขอบคุณมากครับพี่ที่อุตส่าห์ปะ เพิ่มเติมนะครับจุดที่เขาเล่นนะครับก็แต่ละปีนะครับก็จะเล่นตั้งแต่ สี่แยกสันติสุขนะครับหรือชื่อเก่าเป็นสี่แยกร้อยศพนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นขาออกนะครับที่วิ่งไปสู่ถนนเอเชียนะครับที่ถนนเอเชียเส้นหลักนะครับที่วิ่งไปโคราชนู่นนะนะถนนสี่เลนนะครับคนดูเส้นนี้เลยครับ พี่ยุ้ยครับผมโชคดีมากครับที่เจอพี่วันนั้นนะครับ วันนี้นะครับผมได้ลงคลิปให้พี่แล้วนะครับที่แรกก็คุยกันพักใหญ่นะครับผมไม่ได้กดถ่ายนะ
ตัวที่
สองตัวแล้วก็ทิน
ใช่ครับที่ภาษาอังกฤษ
ทีภาษาอังกฤษสองตัวแล้วก็ทิน
แล้วก็เป็นภาษาไทยครับ
ทินอ๋อทินคือภาษาไทย
ไอ้ไอ้ใช่ทินภาษาไทยแล้วก็ไอ้ตัวที่ที่เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ทินทินเลย
ทหารเหรอ
ใช่ครับคนติดตามประมาณสี่ร้อยกว่าคนนี้หรอก
เหรอโอเค
ผมเพิ่งทำ เดี๋ยวให้ดาวลง
ค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
อย่าเพิ่งกลับนะ ถ้าเจออีกเดี๋ยวไปต่อบ้านพี่ คาราโอเกะคาราโอเกะ
เอาเฟซเอาเฟซผมไว้ปะล่ะโทรศัพท์ไม่มี
โทรศัพท์มันเก็บไว้อ่ะ
เอาเหรอ เฟซ
ที่อยู่แถวเนี้ย
เฟซผมที่ ที่
พี่แล้วถ้าพี่บอกเฟซพี่มันง่ายกว่าป่ะยุ้ยเสริมสวย
ยุ้ยเสริมสวย
คิ้วต่อขนตา
โปรไฟล์เป็นไงครับโปรไฟล์
โปรไฟล์หน้าเนี้ย
โอเคไม่มีอะไรเกิดผม
หน้าเนี้ย
ผมที่ลืมด้วย
หน้านี้
ยุ้ยเสริมสวย
สวย
โอเคครับยุ้ยเสริม
เลยปทุมปทุม
ครับ
ยุ้ยเสริมสวย
แล้วก็มีปทุมด้วยใช่ไหม
ปทุม
โอเคครับ
เป็นนายตัวเองไม่เป็นขี้ข้าใครยุ้ยเสริมสวย
เยี่ยมเยี่ยมสวยด้วย ครับขอบคุณครับ
คงไม่เสียวแต่ผมหรอก
ปีใหม่ไทยครับปีใหม่ไทยครับ ปีใหม่ไทยครับ
ผมก็อยากรู้ช่องพี่นะครับแต่ว่าอยากจะไปตามช่วยคนหนึ่งนะครับ
ช่องอะไรครับ
คงไม่เสียวแต่ผมหรอก
ขออนุญาตครับปะแป้งหน่อย วันนี้ใหม่ไทยนะ
พวกเพื่อนๆขำครับ <laughs> พี่นี่ช่างกล้านะครับ
ซ้ายไหม
สงกรานต์สามโคกนี้นะครับสาวๆเป็นโรคปอดบวมกันค่อนข้างเยอะนะครับใส่เสื้อหนาๆด้วยนะครับครับปอดบวมมากเลยครับเพื่อนๆ อ้าวเป็นไงสาวปะสวนมาครับ อ่าเจอแม่สาวน้อยนะครับเสื้อขาวด้านซ้ายมือนะครับคนตัวสูงๆนี่นะครับ ทีแรกก็จะจะไม่ปะแล้วนะครับ ดูน้องเขาเดินตลอดนะครับถ้ารถไม่ติดก็คงไม่ได้ปะนะครับ ไปดูกันไปอีกทีนะครับว่ายังไงจะได้ปะหรือเปล่า
เสื้อขาวปะแป้งหน่อยนะพี่ปะแป้งหน่อย อันนี้ปีใหม่ไทยนะ ครับผม
เบิ้ลหยอกเพื่อนขำๆนะครับอยู่ข้างหลังนะครับขี่ ซี บี อาร์ ห้าร้อยนะครับใจก็อยากเอาบิ๊กไบค์มานะครับแต่กลัวรถเลอะครับเล่นแป้งกันนะครับไม่คุ้มกันนะ
ครับ ครับปีใหม่ไทย
ยังไงถ้าใครมาเห็นคลิปนี้เดี๋ยวผมปาแรงผมต้องกราบขอโทษด้วยนะครับทุกคน
ครับ ครับผมครับผม
มิตรภาพนะครับผมปะหมดนะครับผู้หญิงผู้ชายนะครับ โดยเฉพาะนะครับใครที่มาเป็นคู่นะครับเป็นแฟนกันนะครับผมก็จะปะทั้งแฟนผู้ชายแฟนผู้หญิงด้วยนะครับเดี๋ยวจะว่าน้อยใจกันอีกนะครับ มาแล้วสุดหล่อที่เธอเหลียว ฮาร์เลย์ปะเนี่ย damage เสียงจริงโคตรดังนะครับคนดูนะครับอยู่ในกล้องนะครับมัน drop ลงไปเยอะนะครับตัดเสียงลงไปเยอะนะครับหน้างานโอ้โหฟังอะไรไม่รู้เรื่องครับโคตรดังและทันใดนั่นเองนะครับมีคนเล็งเห็นผมนะครับ หน้าเต็มแป้งนะครับ ใจดีมากนะครับล้างหน้าให้นะครับขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณครับ เริ่มเลย ครับ ของแท้ อะไรเรื่องเสียงดังแล้ว ถ้ามันเล่นแป้งหน้าบิ๊กไบค์มาอยู่อ่ะเล่นแป้งรถเลอะ อ้าวขออนุญาตขออนุญาตครับ น่ารักขอฝากหน่อย ขอน้ำเงินด้วย
คงไม่เสียวกับผมหรอก
ครับผมหน่อยครับ
คงไม่เสียวกับผมหรอก คงไม่เสียวกับผมหรอก
ขอหน่อยครับขอหน่อยขอหน่อย ครับ เสื้อขาวเสื้อขาวมาแม่งหน่อยครับ ขออนุญาตนะ
คลิปวันไหลสามโคกนี่ครับดูกันไปยาวๆเลยครับคนดูผมลงไว้สักเกือบสามสิบนาทีนะครับทีแรกมันหนึ่งชั่วโมงนะครับผมตัดออกนะครับมันยาวเกินไปนะครับ
ครับ น้อง
เอ๊ะเอ๊ะอะไรช่องไหนช่องไหนเดี๋ยวจะไปติดตาม
ทีสองตัว
อ๋อทีสองตัว
ทีสองตัวแล้วก็ทีภาษาไทย
อ๋อนี่
ชัดชัด ชัดเลยชัดเลย
อะไรนะที่สองตัว
ใช่ครับทีสองตัว
กาวเลยกาว
ชัดชัดเลยชัดเลย
ทีสองตัวใช่ไหม
ใช่แล้วก็ทีม
ไลฟ์สดอยู่เหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช่
เดี๋ยวยูทูบยูทูบ
ทำไปดูนะ
ทีสองตัวแล้วก็อะไรนะคะ
ทีม เอ้ยเขียนอย่างเงี้ย
ที double T
อ่า แล้วก็ทีม อ่ามันจะมีนี่นี่นี่
โอเคถ้าถ้าทีสองตัวเจอเลย
ขึ้นเลยครับ
ทีสองตัวแล้วที
ครับ ได้สนุกครับ ครับ ไม่ไม่ได้ครับ
คงไม่เสียวกับผมหรอก
ไม่เหมือนได้ตังค์จัง เอออย่ารอตั้งนาน นี่ใหม่ไทยครับ นี่ใหม่ไทยครับพี่นี่ใหม่ไทยครับ
แผนการของพี่ช่างเนียนมากครับแป้งเต็มแขนเลยครับพี่
ตังค์ไม่ได้พกตังค์มาสิบบาทเหรอ กล้าเหรอครับ เอาใจให้หน่อยครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เสียวนะผมหรอก
เทหมดแล้ว
ซุ้มนี้บริการดีจังเลยครับบริการดีแบบนี้ทุกคนหรือเปล่าครับพี่ๆขอบคุณมากนะครับ
ได้ได้ครับขอน้ำอีกหน่อยได้ไหมครับ
ขอน้ำ
อีกหน่อยอีกหน่อย
ขอน้ำหน่อย
โอเคพอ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 แล้ว
พี่เดี๋ยวพี่ให้พี่พี่ไปเดี๋ยวพี่กระโดดสาดเดี๋ยวน้ำมันก็เข้า
อ๋อหลักการดี
ใจเย็นค่ะทุกคนนี่ค่ะ
โอเค
พอแล้วเดี๋ยวเละ
โอเคครับ ครับ
เออนี่ไง
ขอบคุณครับครับ
โอ้ยพี่ผมเกรงใจจังเลยพี่ต้องไหว้ขนาดนั้นครับสิบบาทพี่โอ้โหบริการอย่างกับเงินหนึ่งพันเลยครับ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ปีใหม่ไทยนะครับปีใหม่ไทยครับ
ไม่เสียวนะผมหรอก
ปีใหม่ไทยครับ
ว้าวมันช่างจ้าซะเหลือเกิน เป็นไม้ป่าที่ซ่อนอยู่ ลึกลับจริงๆนะครับตัวนี้นะครับน่ารักจริงๆนะครับล้างน้ำให้ผมด้วยนะครับโอ้โหกล้องผมอย่างเลอะนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับสว่างจ้าเหลือเกิน
ใหม่น่ารัก ปีใหม่ไทยครับ
ชมมั่วไม่ได้นะครับเดี๋ยวโดนแฟนเขากระทืบนะนี่มาคนเดียวมั้ง
ครับ มาติดตามได้ไหม ตัวทีสองตัวแล้วก็ทินภาษาไทยครับ ตัวตัวทีใหญ่สองตัว แล้วก็ทิน ทินภาษาไทย นั่งบนเรือนะครับ YouTube ครับ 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 ครับ
ชนหนูไม่ได้หรอกน้องเป็นผัวเลยนะ
สาวสองพูดตรงนี้ผมกลัวนะครับ ตรงนี้มันมืดด้วยนะครับ ผมมาคนเดียวเนี่ยนะครับ
สวัสดีใหม่ไทยครับพี่
เรียบร้อยเลยนะเนี่ย
สวัสดีครับ เที่ยวให้สนุกครับ ขอบคุณครับ สวัสดีใหม่ไทยครับพี่ สวัสดีใหม่ไทยครับ สวัสดีใหม่ไทยครับพี่สวัสดีครับ ครับผม ครับ สวัสดีใหม่ไทยครับโอ้แฟน ครับ โอ้ยโทษครับเข้าตา ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราตัดมาอยู่ที่ประเทศอินโดนะครับ ที่เบิ้ลรถแข่งกันนะครับ โย่ จัดไปวัยรุ่น เจ้าก้าวแกก็เอาเขาด้วยเหรอเนี่ย <laughs> ซี บี แกก็เอากับเวฟด้วยเหรอเนี่ย เอาแล้วไง หนึ่งสองห้าลูกโตเอาไง แน่นมากเลยเสียงอะ การเบิ้ลรอบตัดนะครับ ผมภาวนากับเจ้าของรถเหมือนกันนะครับ ว่าวาล์วจะขาดหรือเปล่าแคว เรียบร้อยนะครับแต่วาล์วขาดพังนะ
ครับครับวันนี้ไม่ไทยครับ
ดูที่น้องแก้มโต
อร่อยไหมครับ ครับ ขอบคุณครับ
สภ.สามโคกเจ้าถิ่นนะครับ ไม่ใช่อะไรครับ ไม่ต้องตกใจครับพอดีที่ตำรวจมาอำนวยความสะดวกนะครับ เพื่อที่จะเคลียร์รถนะครับ ที่จอดเล่นตามถนนปิดถนนเล่นนะครับ เขาเคลียร์รถออกให้นะครับ เพื่อที่ให้รถมันเดินไปไหลไปเรื่อยๆนะครับคนดูไม่ต้องตกใจนะครับ
สำหรับมือใหม่มากเราไม่ต้องมีประสบการณ์ในการเทรดมาก่อนเลยแค่เราเลือกกลยุทธ์การเทรดที่เราชอบแล้ว
มาแล้วครับคลิปที่น้องๆร้องขอนะครับถ้าน้องติดตามพี่ครับได้ดูตัวเองแน่นอนนะครับผ่าน YouTube นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามให้นะครับ
ถ่ายทุกคนเลย
มาดิมาดิ ช่องไหนอะ
ตัวที่สองตัว ที่สองตัวที่ใหญ่สองตัวแล้วก็ทีม มีโทรศัพท์มาละเชื่อดู
รถรถจะไป ที่อะไรพี่
ที่ที่ตัวไอ้ตัว
สองตัว
ตัวที่สองตัว
ที่
แล้วก็นี่
อ๋อเฮ้เฮ้เฮ้
ครับ
บ๊ายบาย
ครับ ไว้ฟังหน่อย
สำหรับคนที่เล่นน้ำที่นี่นะครับทุกคนนะครับเป็นกันเองมากๆเลยครับคนดู ซึ่ง บางคนนะครับอาจจะมองว่าภายนอกนะครับบอกว่าเขาเล่นอันตรายเล่นเถื่อนนะครับ จริงๆไม่ใช่งั้นนะครับเล่นสนุกครับ ไม่มีการตีกันด้วยนะ
Hello Thailand.
ระหว่างนี้นะครับผมจอดรอน้อง ซี บี อาร์ ห้าร้อยนะครับแล้วก็น้องๆอีก สองสาม คนนะครับหลงทางกันนะครับตอนนี้ผมมาคนเดียวแยกกันหมดแล้ว เดี๋ยวดูน้องเขาเต้นไปพลางๆก่อนนะครับคนดูจะไม่พูดอะไรมากนะครับดูบรรยากาศไว้นะครับ ตอนนี้ก็เวลาเป็นเวลาสามทุ่มนะครับคนดูรอพวกน้องๆไม่ไหวแล้วครับพอดีพรุ่งนี้จะต้องไปทำงานนะครับจะต้องขออนุญาตกลับก่อนนะครับ ไป เราจะไปเป็นเหยื่อกันครับ ไปเป็นเหยื่อให้น้องๆเขานะ <laughs> ยืนดูตั้งนานแล้วครับไปครับ สาวๆโบกมือให้กล้องหน่อยครับ เรานี่ก็จริงๆนะครับเล็งแต่ตัวท็อปอย่างเดียวเลยนะ อยากฝากทุกคนอยู่นะครับจริงๆนะอยากฝากทุกคนนะครับ รถมันติดนะครับ
คงไม่เสียวกับผมหรอก
ผมคงไม่ได้เล่นกับเขาแล้วครับพื้นที่มันค่อนข้างจะน้อยนะครับนี่ครับปาร์ตี้โฟมนะครับคนดู สาวเสื้อดำครับเดินมาใกล้ๆครับเดินมาหาผมนะฝาแป้งหน่อยครับ โอเคสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ โอ้กล้องก็มัวเหลือเกิน ขอน้ำใครได้น้ำมาคงจะดีนะครับ ฉีดน้ำให้หน่อยครับ โอ้น้ำมาแล้วโอ้โหสวรรค์มาโปรดโอ้เยี่ยมเลยพี่เยี่ยมเลยพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ ผมมาเห็นกล้องครับตอนที่ตัดนะครับเธออยู่ข้างในเลยนะสาวเสื้อขาวนะครับ เธอพยายามมากนะครับวิ่งออกมาเพื่อที่จะปะแป้งผมนะครับคนอื่นเขานิ่งกันหมดแล้วครับนี่นะครับมาแล้ว
ขอฝากหน่อยครับ นะเบาๆนะ
มีใครทำแก้มเธอเจ็บหรือเปล่าครับเธออยากให้ปะเบาๆนะครับคนดู
อ๋อตั้งใจเอาลงครับขอบคุณครับ มาแป้งหน่อยนะครับ แป้งหน่อยนะครับ
วิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงนะครับไม่ควรลอกเลียนแบบนะครับขออนุญาตบุคคลทุกคนนะครับที่อยู่ในคลิปนี้นะครับแล้วก็เด็กๆน้องๆเยาวชนที่กำลังรับชมอยู่ครับอยู่ภายใต้ของผู้ปกครองนะครับให้คำแนะนำที่ดีด้วยนะครับเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีไม่ควรดูนะครับ คลิปนี้นะครับชอบให้ติดตามให้ด้วยนะครับดันให้ผมถึง หนึ่งพัน ซับด้วยครับดันให้ผมถึง หนึ่งพัน ซับด้วยนะครับ วันไหลสงกรานต์นะครับต้องตัดจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไปติดตามกันครับจะว่าจะลงสายในหรือว่าจะลงสนามหลวงก่อนนะครับ สวัสดีครับ